นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญาเกิดขึ้นได้ด้วยการสนทนาและการฟังธรรมะสวัสดียามเช้าวันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ 3 เดือนกันยายนประจำปีพุทธศักราช 2562 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 10 ปีกุน เช้านี้บรรยากาศสดใสนะครับท่านผู้ชมครับที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ไปยังสมาชิกกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับขอให้ท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญหนุนนำและก็ขอเจริญในธรรมมาอย่างทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คิดถึงทุกท่านเลยครับที่เป็นแฟนคลับ แฟนรายการธรรมะยามเช้าทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมครับพบกับผม ดีเจวิเชียร ด้วงพริมดีเจหมาชนคนลุ่มน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ พุทธโอวาทครั้งสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระพุทธองค์ นะครับได้กล่าวพุทธโอวาทครั้งที่ 62 เป็นครั้งสุดท้าย นะครับ ประทาน นะครับ3 เดือนสุดท้ายก่อนที่จะดับขันปรินิพพานนะครับที่เมืองกุสินารานะครับท่านผู้ชมครับ ใจความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้ว เราขอเตือนเธอทั้งหลาย ให้จำไว้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็จะต้องมีการเสื่อมสลายและสิ้นไปเป็นธรรมดา ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทเถิดนี่คือโอวาทครั้งสุดท้ายของพระพุทธองค์นะครับ3 เดือนก่อนเข้าสู่ปรินิพพานนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นข้อคิดปริศนาธรรมมาอย่างท่านผู้ชมที่มีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับงานหัวไทรสัมพันธ์ครั้งที่ 46 ประธานจัดงานหัวไทรสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คือพันเอกเดชชาติบุญแก้วสุขนะครับแล้วก็มีรองประธานนะครับมีคณะกรรมการหลายๆฝ่ายตอนนี้ก็จำหน่ายขายบัตรโต๊ะจีนแล้วนะครับ โต๊ะละ 3,500 บาทนะครับนั่งได้ 10 คนอาหารไม่ต้องกลัวนะครับอร่อยมากก็มี อาหารเสริมเข้ามาด้วยนะครับ จากหลายๆท่านที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นคุณเสริมสวยชุมทองหรือหลายท่านนะครับที่ตั้งอกตั้งใจจะ นำ <coughs> อาหารหวานข้าวมา เลี้ยงในงานหัวไทรสัมพันธ์นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยแล้วก็ขอให้ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านได้อุปการะการจัดงานหัวไทรสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับหรือจะให้การช่วยเหลือใดๆก็สุดแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำหนังสือ หัวไทรสัมพันธ์นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสปอนเซอร์ทุกรายการนะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะ นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพราะว่า ทางโรงพยาบาลยังขาดงบประมาณที่จะจัดสรรซื้อหาเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำใจของพี่น้องชาวอำเภอหัวไทร ที่อยู่กรุงเทพมหานครไม่เคยแล้งน้ำใจนะครับไม่เคยแล้งน้ำใจก็ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเสมอมานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะสายเลือดนะครับถิ่นกำเนิดเกิดที่หัวไทรก็คือรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้ว นะครับเป็นคนที่รักถิ่นฐานบ้านเกิดท่านโชคดีศรีพัฒน์เสริมสวยชุมทองนาวากาศเอกพิเศษนิยมมีชัย ท่านวิเชียรมีแก้วนาวาโทวิชิตชูเมืองนะครับและก็คุณมนูนมีแก้วหลายๆท่านนะครับที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็งานนี้จะมีรำวงย้อนยุคด้วยนะครับออกมาเต้นออกมาเต้นรอบนี้รอบเหมาของรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้ว <laughs> รอบเหมาของท่านมนูนมีแก้วรอบเหมาของท่านโชคดีศรีพัฒน์ท่านวิเชียรมีแก้วทุกๆคนออกมาเต้นห้ามนั่งถ้านั่งแล้วโดนปรับเงินเข้าชมรม <laughs> ออกมาเต้นให้เต็มวงนะครับเพราะฉะนั้นพบกับมโนรา นะครับศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านปักใต้บ้านเราโอโอปักใต้บ้านเรา โอโอปักใต้บ้านเรามีน้ำมีเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนครับปักใต้บ้านเรานะครับมโนรานะครับแต่ไม่ใช่มโนราคาบเรือคาบครกนะครับเป็นมโนราที่แสดงร่ายรำตามรูปแบบนะครับ12ท่ารำนะครับศิษย์พ่อขุนสถานแม่ศรีมาลาเจ้าพระยาชาสายฟ้าฟาดนะครับก็ไปชมกันได้ที่งานหัวไทรสัมพันธ์ณแหล่งชุมนุมกรมยุทธบริการนะครับที่เขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับส่วนเงินที่ท่านตั้งใจว่าจะสนับสนุนจะโอนผ่านทางธนาคารหรือจะให้เป็นเงินสดก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้หน้าจอนะครับจะท่านดูที่หน้าจอก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับท่านชมครับก็ขอให้ไปกันเยอะๆนะครับเป็นฝันกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับท่านชมครับก็ถือว่าปีหนึ่งเราพบกันหนึ่งหนเพราะเราเป็นคนหัวใสนั่นเองนะครับ ก็มาเรื่องตลกแล้วครับเรื่องตลก มาเรื่องตลกนะครับท่านผู้ชมครับตอนเป็นเด็กคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเลยตอนเป็นเด็กๆคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย แต่พอโตขึ้นมาพอโตขึ้นถึงได้รู้ว่าชีวิตมีค่ามากมายนัก พอโตขึ้นก็รู้ว่าชีวิตนี้มีค่ามากมายนักนะครับก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตค่าไลน์ค่า Wi-Fi ค่าทีวีค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าน้ำมันรถค่าบัตรเครดิตค่า กับข้าวค่าชาไข่มุก แล้วก็ค่าหวยสารพัดค่าเลยพอโตขึ้นมานะครับรู้ตัวเองว่ามีค่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเรานะครับช่างมีค่ามากมายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตลกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ขอฝากข้อคิดปริศนาธรรมก่อนจากลานี้เขาบอกว่าคิดอะไรก็ได้ไม่คิดร้ายกับใครก็พอ พูดอะไรก็ได้ไม่พูดใส่ร้ายใครก็พอ ทำอะไรก็ได้ไม่ทำให้ใครเสียหายก็พอ หากทำได้ดังนั้นพอแล้วกับความหมายแห่งคำว่าคนดีขอเจริญในธรรมครับ